กระเดากระเดา
กระเดา ไม่ชอบเลย
สได้
แต่គេចាប់សំពត់មកហើយទៅ
บ้าบอ
ចាប់សំពត់មកហើយខ្លាចស្រេកទៅរហែករ សាយ
ทำไมมันเป็นอะไร
ฉันยกธงยกถาดมันจะหลุด
ก็ใส่เข็มขัดแล้วก็แล้วเนี่ย มันไม่เป็นไรหรอก
ទេរបូតទៅដាច់តែគ្នាហើយ
ไม่ใช่เข็มขัดนะ
អនុហើយចុះទៅកៃក្រមដាច់តែគ្នាហើយអើយ ស្រេកទៅក្របូតនៅខៃក្រោយទៅ មាន
ฉันไม่รู้ว่าจะเคยใส่กางเกงมาเหมือนกันพ่อมันบังคับ
តែគាត់មិននៅទេតង់ឈឿក
ไม่รู้อ่ะ พ่ออย่าบอกว่าบิวเอ้ยไปวัดทำบุญใส่บาตรก็ใส่ผ้าถุงมาเชือกพ่อ ก็เลยกลัวไปบาตร
ตักบาตรไม่ได้ใส่ผ้าเลย
เออเนาะเออมันน่าเกลียดเนาะ
บาตร
เออบ้าบอ
ลองกินปลาทอด
เรือจากเรือบาทใส่ชุดได้เลยได้บุญเยอะ ได้บุญเยอะอ่ะได้บุญเยอะอ่ะ
แม่นั่งไหนอ่ะ
เย้
ไม่ได้เอามา
ยังจะถามหา
มาวัดกันหมด
ยังจะถามหาข้าวเหนียวอีกมาวัดกันหมดแล้วทุกตัวจะเอา
ทำบุญวันศาสตร์กันค่ะ
คุณสมใจพนมรำอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล เออ โอเคนี่นั่งใส่บาตรอยู่ที่วัดด้วยกันเนี่ยไหนพี่ใจอยู่ไหน เนี่ยนั่งอยู่ตรงพัดลมเนี่ยหาเก้าอี้มานั่งตรงพัดลมเนี่ยข้างหลังเนี่ย เออ เออไหนพี่ใจอยู่ไหน นี่นั่งกับเยอรมนีเนี่ย โอ้โอ้แน่โอ้รวมเคยโอ้ฮัล นะไปบ้านไหนนะอยู่ทางไหน ที่เธอรวยเอง
แม่ค้าซื้อปลาส้มไม่ได้กินไหมล่ะ
ปลาส้มมาแล้วได้กินแต่รู้สึกว่าเนื้อมันเละไปหน่อยนึงเออเนื้อมันไม่แข็งเหมือนของที่ลน
เออ เป็นไงบ้าง อืม
โอเคอยู่แต่ว่าเนื้อมันเละ
นี่มัน
ใช่มันเป็นเพราะอะไรที่เนื้อ เอาล่ะ
เออ เมื่อวานนี้ได้6 ถุงก็แบ่งพี่แบ่งน้องหมดที่ได้ขายน้อย
โอ้จ้าจ้าจ้า แบ่งกันกินไป
มากเพราะว่างวดหน้าไม่กี่วันหรอก ทำไว้อีกหน่อย อันนี้ปลาจีนล้วน
มันเละเนื้อมันเละ
เออ
คือทอดไปเละหมดเลย
เนี่ย
ขนาดใส่แป้งทอดนะแล้วก็ใส่ไข่ทอดนะ
เดี๋ยวงดน้ำ
ของยายลีทำยังเหลืออยู่2 ตัวยายลีกินหมดแล้วเหรอ
ทำเอง
ยังอยู่2 ตัวในตู้เย็นอะ
เอานี่ค่ะที่เราจะได้ ที่เจ้านาย เอ๊ะก็ได้ที่โอ้บัตร
เอาไว้เอาไว้เลยเอา ไว้
ผมลืมใส่อะไรไว้อ่ะ นู่นปิโตหลัง
1 2 3
อะไรปลาส้ม
เดี๋ยวพระก็
ตัวไหนอ่ะเอาไปใส่
จะได้ฉันภัตตาหารเสร็จก่อนนะโยมนะถึงจะได้ขึ้นเทศน์
ขอบคุณค่ะ
จะได้เรียกบาลี
มาอย่างเดียว
เทศบาลีกันต่อสวดคาถากันก่อนนะโยมนะต่อไปก็จะเป็นภาษาไทยต่อ ให้ญาติโยมได้ฟังจะได้รู้เรื่องกัน
นะวัน
គេថាលោកមកថ្មីនោះ លោកកណាលភាសានោះថានៅស្រុកបៀតគ្នាគេស្គាល់គ្នាប
ស្រុកណា ស្រុកព្រី នៅត្រេន នោះ
ครับเมื่อพร้อมแล้วก็ถวายข้าวพระพุทธ
ថា នៅស្រិន ថាគឺ ស្គាល់
มัน เด้ง
ถวายข้าวพระพุทธก็ถวายทานกัน
ថាគឺ ស្គាល់
นะโมทำไม
ต่อไปครับ ต่อไปตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ
เมียนราโมทำไม
นะโม
មាន
ตัสสะภะคะวะโต
ក៏ ថា มันស្រួល មរសា ខ្លួនគេ ថានៅស្រុកបៀត គ្នា
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
មេ ណែថា
นะโม
มันเด้งตา
ตัสสะภะคะวะ
แต่1 ถึง 13 ก็
หนูบอกได้เลยหนูยังไม่มั่นใจ
ทางคณะกรรมการก็จะ
เนี่ย
เรียก
คำเนี้ย
เรียนเชิญท่านนะครับมาจุดธูปเทียน แต่ละกันนะครับตั้งแต่ 1 ถึง
อาจารย์แต่มีหนูได้นี่บัวบาง
13 เพราะฉะนั้นการจุดธูปเทียนนะครับทางคณะกรรมการก็ได้จัดใส่ถุงนะครับเป็นธูปเทียน
ใจตอนนั้น ให้บางใจโตบา
ของแต่ละท่านนะครับที่ท่านได้จอง
ยาเรียนบาน เออ
นะครับกันเทศ
คุณแต่เองคือกีตบานบานยังบานบอล
ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เลยนะ
ประกาศ นะครับ การที่1เป็นของใครนะครับก็คง
พระมีกี่องค์ฮะ
ที่2 เป็นของใครก็คงประจำได้นะครับ
ห้าแล้วไม่ใช่หรอ
เพราะฉะนั้นก็จะประกาศตาม
ปกติ5 หรือ 6
เลข 1 ถึง 13 นะครับ ก็เรียนเชิญให้เจ้าของนะครับกันเทศก็
เนี่ย
มาจุดธูปเทียน
แล้วองค์นี้มาจากไหน
เพิ่งมาใหม่
นะครับ ต่อหน้า
มากลางพรรษาเลย
พระพุทธนะครับต่อไป
องค์น้อยเนี่ยนะ
เออ
นะครับ
มีอยู่นะองค์เพิ่งมาใหม่มากลางพรรษา
อ๋อเหรอ นั่นแหละเห็นตาบอกว่าเขารู้จักเนี่ย
ก็วันที่11เลยแหละวันกฐินเลย แต่ยมกับปีเมียนเบิดใบสนามยมกับที่ห้องที่โมปีสนามเลยปีที่
เขาว่าเขารู้จักเราเนี่ย
ใคร
เห็นตาบอกว่าเขารู้จักเราว่าบ้านอยู่ใกล้กัน องค์ที่
ออกพรรษาแล้วสิคะ11 12ก็นั่นเลย ปงเกตต่อเลย เตมันก็ว่าบางนี่เมย์ โอ้ยภาษานู่นเราอยู่ วันนี้คนเรือ
เรื่องโฮบนะตุบอนคุณเองจะนำแต่เด้อ
โอ้ไม่ได้จะนำ ได้จะนำจำที่
គេតាំងប្រាប់ទុយាយផៅគេយាយផៅគេតាំងប្រាប់ទុគេតាំងប្រាប់ទុលើតាំងទុឲ្យតំណបន្តិច
มันก็ได้เจ๊จองบาน โอ้ยหนูเอง
ลูกที่โมนกลางพรรษานั่นแหละเขาบอกว่าเขารู้จักเรา
เหรอ
แต่เรายังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยเห็นแต่ปกหลวงพี่ที่ว่าอยู่รัตนะแล้วก็อยู่สีขอ
อืม
องค์เก่าๆอ่ะเห็นอยู่ แต่ว่าองค์ใหม่ที่ว่าอยู่บ้านใกล้กันน่ะยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่บ้านอะไรอยู่ แต่เขาบอกเขารู้จัก ก็เลยเขาแขนหักมารักษาตัวนะ ขอมารักษาตัวที่นี่ ถ้ามีแขนหักจริงๆก็จะเอายามาให้ทาอยู่มียาอยู่ แต่เพิ่งเคยนี่ องค์ตุยๆนี่เกือบแต่เคยนี่ไง งวดไปหมด
ว่ามาใหม่มากลางพรรษาเลย
ว่าเขาขอแล้ว
อ๋อเหรอ มันก็ไม่รู้แต่ว่าเขาไม่ให้ย้ายกลางพรรษา
แต่เขาบอกว่าเจ็บแล้วครูรักษาอยู่นี่มีเขาก็เลยให้มา ขอมาทาง อะไรนะทางพุทธศาสนาอะไรนี่เขาขอหมดแล้วทางวัดเขาน่ะ ก็เลยมา ขอมาอยู่ที่นี่ เขาก็เลยย้ายให้ ก็หลายโคหลายองค์ที่ว่าย้ายอ่ะก็มีอยู่หลายองค์อยู่ คนเยอะมากวันเนี้ย กันเทศไงนะ
11เดือนหน้า
11
อืม นี่ยมจังดะชมตุแต่บยมมาเชิญมันสรูลโมเวมันอันนี้ไงเพราะว่า
ทำคนเดียวไง ไม่ต้อง5 คนด้วย
ไม่เกี่ยวหรอกเดี๋ยวดูก่อนพูดถึงว่า
ให้เราไม่ต้องใส่กัน
หนูมีแต่ทำคนเดียวแหละสูตรทำต้ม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 ตื่นเช้าก็หิ้วมา ถึงแล้วแต่คนจะช่วยตักช่วยอันนี้ไปแค่นั้นแหละ
นะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มอีกนิดนะครับใครจะรับซอง
ไม่ต้องใส่หรอกเราเอามาเองได้
กฐินนะครับ
<laughs>
ลงทานน่ะเราเอามาเองได้ไม่จำเป็นต้องบอกหรอก
แจกซองเรา ตอนนี้ซอง ก็ยังอยู่เยอะนะครับเอาไป
พอเราทำเสร็จเราเอามาเลยได้แล้วมาบอกเขา
เออเนาะ
คนละสัก100 ซองเนาะแจก
ไม่ต้องลงไว้หรอกเนาะ
ไม่ต้อง
ลูกแจกหลาน
ไปใส่คลายเทอมบ้านโตก็อันนี้โคย
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับทุกท่าน
ก็เราทำเสร็จสมมติว่าเราทำน้ำปานะนะเราทำเสร็จเรามาแล้วก็บอกเขาว่าตรงนี้คือเรา
ที่ใจบุญ ทั้งหลายนะครับก็
อืม
เขาก็จะเป็นนั่นเอง
จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกฐินใหญ่นะครับสมทบสร้างเมรุของเราตอนนี้เมรุของเราก็ได้ มีแจกแถวนี้ไหม เอามาแจกแถวนี้สัก